เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ รักหรือชอบ ในตอนนี้ เขาอยากจะออกเดท เขามีความคิดถึงด้วยใจอันสุดซึ้ง เขาอยากจะสร้างครอบครัว อยากจะจับจองคุณเป็นเจ้าของ อยากจะมีลูกด้วยกัน เขาได้ภาวนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือองค์เทพ ให้คุณนั้นกับเขาพบกับความสุข ความสำเร็จ ได้ครองคู่กัน ได้สร้างครอบครัวร่วมกัน ได้มีการพบเจอ ได้มีการออกเดทท่องเที่ยวร่วมกันอีกครั้ง ดังนั้นในตอนนี้ เขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณ รักคุณมากแล้วนะคะ เขาได้รู้ตัว รู้ใจตนเองแล้วว่า มันมากกว่าความชอบ และลึกซึ้งไปจนถึงขั้นรักแล้วนะคะ